เป็นคนเงียบยังไงให้มีเสน่ห์อย่างน่าเหลือเชื่อครับ ต้องบอกนะครับว่าคนที่ดูเงียบๆหรือว่าคนที่ดู look cool look เท่ที่แบบว่าเป็นคนพูดไม่เยอะแต่พูดแล้วฟังต้องคิดตาม ฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมีเสน่ห์จังเลย คนเหล่านี้จริงๆแล้วผมเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า silency หรือว่าความเงียบเนี่ยให้เกิดเสน่ห์กับตัวเขาเองครับผมเพราะความเงียบนะครับผมเป็นจิตวิทยาหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์คุณน่าหลงไหลและสามารถดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับและจะเพิ่มเสน่ห์ให้คุณอย่างมหาศาลถ้าคุณรู้จักเงียบให้เป็นครับผม มาดูกันว่าการเงียบที่ดีจะมีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งนะครับผมเวลามีคนพยายามจะบอกคุณว่าเขารู้สึกยังไงเขาเจ็บปวดยังไงเขาเจออะไรมาให้คุณนิ่งเงียบและฟังเขาครับสบตาเขาแล้วเงียบพยักหน้าน้อยๆและเขาจะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากขึ้นครับข้อที่สองนะครับผมเวลามีใครสักคนหนึ่งกำลังนินทาคนอื่นให้คุณฟังหรือพยายามจะข่มคุณเองก็ตามแต่ครับผม ให้คุณเงียบ ฟัง และแค่ยิ้มครับไม่ตอบโต้อะไรเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็จะเลิกไปเองนั่นเองครับผมและเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาด้อยพลังอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับข้อที่สามครับผมเวลาคุณเจอคนที่พูดไม่หยุดและไม่ยอมให้คุณพูดเลยแม้แต่น้อยครับผมไม่เว้นช่องไฟพูดขัดคุณตลอดนะครับผม ให้คุณเงียบไม่โต้ตอบไม่ขัดเขาครับ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็จะไม่ฟังคุณอยู่ดีครับผมให้คุณเงียบเอาไว้และคนอื่นรอบข้างจะมองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะไม่โต้ตอบกับเขานั่นเองครับผมข้อที่สี่ครับผมเวลาคุณเจอปัญหาในชีวิตต้องการจะหาคำตอบให้ปัญหานั้นด้วยตัวเองให้คุณเงียบและฟังเสียงของตัวเองเงียบและคุยกับตัวเองอย่าสบถอย่าพูดจำหยาบคายอย่าตะโกนออกมาครับให้เงียบนิ่งแล้วค่อยหาคำตอบของปัญหาครับคุณจะหาคำตอบได้ง่ายขึ้น และคนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าคบหามากขึ้นด้วยครับแล้วก็สุดท้ายข้อที่ห้านะครับผมเวลาที่คุณเจอช่วงเวลาที่แสนพิเศษช่วงเวลาที่สวยงามช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ของคุณให้คุณเงียบและดื่มด่ำไปกับมันครับไม่ต้องพูดไม่ต้องบรรยายไม่ต้อง express ออกมาว่าคุณตื่นเต้นแค่ไหนให้คุณเงียบมองตรงไปและแววตาคุณจะสื่อทุกอย่างและคนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างน่าเหลือเชื่อเลยก็ว่าได้ครับผมชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดจะได้แชร์ต่อให้คนที่เงียบและมีเสน่ห์ด้วยนะครับผม